เจดีย์นะครับเจดีย์องค์ใหญ่เลยนะครับผม ใหญ่มากๆนะครับผม นี่ความสวยงามนะครับสวยงามมากๆนะครับ ครับผม
องค์พระปางนาคปกนะครับผมสวยงามครับข้างในครับใครที่ยังไม่เคยมาครับลอง มาเที่ยวดูนะครับผม สวยงามครับข้างในครับผม
ใหญ่แค่ไหนนะครับว่าจะสวยงามเพียงใดนะครับผม นี่เลยครับผมองค์ใหญ่ หลังจากเราจุดธูปเทียนกราบไหว้หลวงพ่อศิลาขาวเสร็จแล้วนะครับเราก็นำแผ่นทองที่ได้มานะครับติด องค์พระที่อยู่
มากๆนะครับที่รับชมแล้วก็ ติดตามกันนะครับใครชอบก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
พระปฐมเจดีย์นะครับเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นที่ประดิษฐานสารีริกธาตุของ พระปฐมเจดีย์นะครับเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นที่ประดิษฐานสารีริกธาตุของ
เพราะว่าความสวยงามด้านนอกก็ไม่แพ้ข้างในเหมือนกันแต่ว่าข้างในเป็นองค์พระประธานนะครับองค์พระพุทธเจ้าแล้วครับ ส่วนเป็นอยู่ข้างในสุดก็จะเป็น เราก็มีโอกาสได้มา กราบไหว้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราก็จะพาไปที่อื่นดูนะครับผมว่าจะสวยงามแค่ไหนวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่าน
เข้าไปข้างในที่องค์ปฐมเจดีย์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปใน ข้างในดูองค์ปฐมเจดีย์ด้านในนะครับองค์ใหญ่นะครับผม พระพุทธเจ้านะครับเป็นที่เคารพบูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเลยนะครับผม
เดี๋ยวไปเดินรอบๆโบสถ์ รอบๆเจดีย์ดูนะครับผมว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ
ญาตให้ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่สามารถถ่าย หลังจากเราเข้าไปดูองค์ ปฐมเจดีย์ข้างในแล้วนะครับผมเราก็ออกมาดูวิวด้านนอกนะครับดูรอบๆนะครับดูรอบหน้าหลวงพ่อศิลาขาวนะครับให้ครบทุกๆองค์เลยนะครับแล้วเราค่อยเดินไปที่องค์ปฐมเจดีย์ด้านในเลยนะครับผม หลังจากเราเข้าไปดูองค์ ปฐมเจดีย์ข้างในแล้วนะครับผมเราก็ออกมาดูวิวด้านนอกนะครับดูรอบๆนะครับดูรอบเดินทางเข้าแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปดู องค์ปฐมเจดีย์ด้านในนะครับว่าจะ ส่วนรอบนอกนะครับด้านนอกก็จะเป็นซุ้มนะครับซุ้มก็จะมี พระปฐมเจดีย์นะครับเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นที่ประดิษฐานสารีริกธาตุของท่านนะครับองค์ปิยมหาราชนะครับร5นะครับให้เราไปกราบไหว้องค์ปิยมหาราชก่อนนะครับก่อนจะเดินเข้าไปข้างในนะครับผมข้างในก็ไม่อนุญาตหน้าหลวงพ่อศิลาขาวนะครับให้ครบทุกๆองค์เลยนะครับแล้วเราค่อยเดินไปที่องค์ปฐมเจดีย์ด้านในเลยนะครับผม พระปฐมเจดีย์นะครับเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นที่ประดิษฐานสารีริกธาตุของ
ใหญ่แค่ไหนนะครับว่าจะสวยงามเพียงใดนะครับผม นี่เลยครับผมองค์ใหญ่
เราก็มีโอกาสได้มากราบไหว้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราก็จะพาไปที่อื่นดูนะครับผมว่าจะสวยงามแค่ไหนวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านคุณ ข้างในเราเข้าไปชมกันมาแล้วนะครับวันนี้
ข้างในให้เห็นได้นะครับผม
ข้างในมาแล้วนะครับแต่ข้างในให้ว่าถ่ายรูปนะครับห้ามถ่ายรูปนะครับเราก็ชมความสวยงามด้านนอกเอาก็ได้นะครับผมเพราะว่าความสวยงามด้านนอกก็ไม่แพ้ข้างในเหมือนกันแต่ว่าข้างในเป็นองค์พระประธานนะครับองค์พระพุทธเจ้านะครับ ส่วนเป็นอยู่ข้างในสุดก็จะเป็น
พระพุทธเจ้านะครับเป็นที่เคารพบูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเลยนะครับผม
ที่เราจะเข้าไปชมข้างในนะครับเราก็มากราบไหว้ ท่านนะครับองค์ปิยมหาราชนะครับร5นะครับให้เราไปกราบไหว้องค์ปิยมหาราชก่อนนะครับก่อนจะเดินเข้าไปข้างในนะครับผมข้างใน ก็ไม่อนุญาต
หลวงพ่อพระศิลาขาวก่อนนะครับผมอยู่ข้างหลังผมนี่เองนะครับเห็นไหมครับ
ใหญ่แค่ไหนนะครับว่าจะสวยงามเพียงใดนะครับผม นี่เลยครับผมองค์ใหญ่
เดี๋ยวไปเดินรอบๆโบสถ์ รอบๆเจดีย์ดูนะครับผมว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ
เข้าไปข้างในที่องค์ปฐมเจดีย์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปใน ข้างในดูองค์ปฐมเจดีย์ด้านในนะครับองค์ใหญ่นะครับผม เข้าไปข้างในที่องค์ปฐมเจดีย์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปใน ข้างในดูองค์ปฐมเจดีย์ด้านในนะครับองค์ใหญ่นะครับผม ข้างในให้เห็นได้นะครับผม
ข้างในมาแล้วนะครับแต่ข้างในให้ว่าถ่ายรูปนะครับห้ามถ่ายรูปนะครับเราก็ชมความสวยงามด้านนอกเอาก็ได้นะครับผม
ทางเข้าเจอแล้วนะครับผมเดี๋ยวเดินไปทางเข้านะครับ ครับ ที่เราจะเข้าไปชมข้างในนะครับเราก็มากราบไหว้ ท่านนะครับองค์ปิยมหาราชนะครับร5นะครับให้เราไปกราบไหว้องค์ปิยมหาราชก่อนนะครับก่อนจะเดินเข้าไปข้างในนะครับผมข้างใน ก็ไม่อนุญาต
พระพุทธเจ้านะครับเป็นที่เคารพบูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเลยนะครับผม เข้าไปข้างในที่องค์ปฐมเจดีย์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปใน ข้างในดูองค์ปฐมเจดีย์ด้านในนะครับ องค์ใหญ่นะครับผม
พระพุทธเจ้านะครับ เป็นที่เคารพบูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเลยนะครับผม
ข้างในให้เห็นได้นะครับผม
ข้างในมาแล้วนะครับ แต่ข้างในให้ว่าถ่ายรูปนะครับ ห้ามถ่ายรูปนะครับ เราก็ชมความสวยงามด้านนอกเอาก็ได้นะครับผม
พระพุทธเจ้านะครับ เป็นที่เคารพบูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเลยนะครับผม
ใหญ่แค่ไหนนะครับ ว่าจะสวยงามเพียงใดนะครับผม นี่เลยครับผมองค์ใหญ่ เดี๋ยวทางเข้าแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปดู องค์ปฐมเจดีย์ด้านในนะครับ ว่าจะ
องค์พระปางนาคปกนะครับ ผมสวยงามครับข้างในครับ ใครที่ยังไม่เคยมาครับลอง มาเที่ยวดูนะครับผม สวยงามครับข้างในครับผม
องค์พระนะครับ องค์พระปางต่างๆนะครับ อยู่ตามซุ้มนะครับของกำแพงนะครับผม แล้วก็จะมีทาง
พระปฐมเจดีย์นะครับ เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ เป็นที่ประดิษฐานสารีริกธาตุของ
ผมทางเข้าเจอแล้วนะครับผม เดี๋ยวเดินไปทางเข้านะครับ ครับ
พระปฐมเจดีย์นะครับ เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ เป็นที่ประดิษฐานสารีริกธาตุของ
ส่วนรอบนอกนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นซุ้มนะครับ ซุ้มก็จะมี
องค์พระปางนาคปกนะครับ ผมสวยงามครับข้างในครับ ใครที่ยังไม่เคยมาครับลอง มาเที่ยวดูนะครับผม สวยงามครับข้างในครับผม
องค์พระนะครับ องค์พระปางต่างๆนะครับ อยู่ตามซุ้มนะครับของกำแพงนะครับผม แล้วก็จะมีทาง
พระพุทธเจ้านะครับ เป็นที่เคารพบูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเลยนะครับผม
ญาตให้ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่สามารถถ่าย
เดี๋ยวไปเดินรอบๆโบสถ์ รอบๆเจดีย์ดูนะครับผมว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ
เข้าไปข้างในที่องค์ปฐมเจดีย์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปใน ข้างในดูองค์ปฐมเจดีย์ด้านในนะครับ องค์ใหญ่นะครับผม
ข้างในเราเข้าไปชมกันมาแล้วนะครับ วันนี้ หลวงพ่อพระศิลาขาวก่อนนะครับ ผมอยู่ข้างหลังผมนี่เองนะครับเห็นไหมครับ
เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนนะครับ ทางเข้าก็อาจจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเห็นนะครับผม ทางเข้านี่ครับเจอแล้วครับนะครับ องค์ปิยมหาราชนะครับร5นะครับ ให้เราไปกราบไหว้องค์ปิยมหาราชก่อนนะครับ ก่อนจะเดินเข้าไปข้างในนะครับ ผมข้างในก็ไม่อนุญาต
เราก็มีโอกาสได้มากราบไหว้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราก็จะพาไปที่อื่นดูนะครับ ผมว่าจะสวยงามแค่ไหน วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านคุณมาก ๆนะครับ ที่รับชมแล้วก็ ติดตามกันนะครับ ใครชอบก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ที่เราจะเข้าไปชมข้างในนะครับ เราก็มากราบไหว้ ที่เราจะเข้าไปชมข้างในนะครับ เราก็มากราบไหว้
ใหญ่แค่ไหนนะครับ ว่าจะสวยงามเพียงใดนะครับผม